ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน สวดลักขีบวชชีหมื่นคนออนไลน์ 102 ปีชาตกาล เพื่อสานต่อปณิธาน สมเด็จพระญาณวชิโรดม โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 มกราคม 2565 นี้ แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด ทำให้การรวมตัวกันของคนกลุ่มมากๆ เป็นเรื่องที่ยากลำบาก และยุคนี้เป็นยุคของ New Normal ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและครอบครัว สวดลักขีบวชชีหมื่นคนกันอยู่ที่บ้าน ผ่าน YouTube ของวัดธรรมมงคล หรือเพจของวัดธรรมมงคล ดังนั้นเริ่มต้นปีใหม่ดีๆนี้กับครอบครัวของท่าน เปลี่ยนบ้านให้เป็นวัด ร่วมสวดลักขีบวชชีหมื่นคนออนไลน์กับวัดธรรมมงคลกันค่ะ